สถาบันพลังจิตตานุภาพ หลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ 51 วิริยชัย ชนะด้วยความเพียร เปิดรับสมัครเรียนสมาธิแล้ว ภาคเสาร์อาทิตย์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ปฐมนิเทศวันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2567 สาขา 251 วัดนิวาสถาน ตำบลแม่อาย อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ห้องเรียนที่ 1 วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร บ้านห้วยน้ำเย็น ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ห้องเรียนที่ 2 สนใจติดต่อสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 0894675154 095-134-2446 นะครับ นี่ก็ประกาศรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่ 51 เอกปญญาสโมนะครับ เอกปญญาสโม วิริยชัย ชนะด้วยความเพียรนะครับ
เอาเชือกมามัด สูตรเดิมใช่สูตรเดิมสูตรเดิม
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้รับมอบหมายนะครับให้มาติดป้ายนะครับ ป้ายรับสมัครเรียนครูสมาธิรุ่นที่ 51 นะครับจุดแรกเราไปติดที่สิริกรคาเฟ่นะครับกสิกรคาเฟ่นะครับบ้านหาดชมพูจุดแรกนะครับอันนี้จุดที่2นะครับ เราก็มาติดที่ท่าตอนชมจันทร์ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่คนผ่านไปผ่านมาก็จะได้มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ จุดแรกก็คือกสิกรคาเฟ่นะครับ เป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่กาแฟที่อยู่บ้านหาดชมพูนะครับ แล้วก็ท่าตอนชมจันทร์เป็นภัตตาคารอาหารนะครับเป็นภัตตาคารร้านอาหาร ถ้าศรัทธาหรือว่าพี่น้องท่านผู้ชมผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็แวะได้นะครับ ทานข้าวแล้วก็ทานกาแฟครับ
เนี่ยแบบเนี้ยโบ้ชอบ <laughs> ชอบใช่ไหม
แล้วเอาบักโจ๊กมา
อาจารย์มาก่อนแม่ว่าเนี่ย
ดูเอาลงอีกหน่อยนึง นี่ละนี่ละ ขึ้นอีกหน่อยนึง นี่ละ เดี๋ยว เอาลงอีกลงอีกลงอีก ลงอีก ลงอีก ลงอีกประมาณนี้ละ พอละ ถ้า โอ้สวยงามสวยงามอ๋อ ผมอัดไว้ผมลืมกด ไปยืนทางนู้นไปเจี๊ยบตั้งแต่ นี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรามีภารกิจนะครับติดป้ายรับสมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิ ของสถาบันพลังจิตตานุภาพโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรนะครับ ซึ่งป้ายรับสมัคร นักศึกษาครูสมาธิ ในรุ่นนี้นะครับติดด้วยกัน3จุดวันนี้นะครับติดด้วยกัน3จุด จุดแรกก็คือที่กสิกรคาเฟ่นะครับ จุดที่2ที่ท่าตอนชมจันทร์แล้วก็จุดที่3ห้างหุ้นส่วนหจก.พาณิชย์เจริญนะครับของเฮียหลีนะครับก็ประกาศประชาสัมพันธ์ไปยัง พี่น้องชาวท่าตอนนะครับพี่น้องชาวแม่อาย ฝางชัยปราการถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าชมคลิปนี้อยู่ถ้าสนใจนะครับเรียนหลักสูตรครูสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรก็มาเรียนได้ที่วัดป่าเสด็จพระญาณวชิโรดมนะครับบ้านห้วยน้ำเย็นตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มีอยู่2ห้องเรียนนะครับห้องเรียนแรกนะฮะสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับสำหรับในอำเภอแม่อายนะครับ ห้องเรียนแรกนะครับที่วัดนิวาสถานบ้านโฮ่งนะครับในอำเภอแม่อาย ห้องเรียนที่2ที่วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมบ้านห้วยน้ำเย็น ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับเราจะได้รู้วิธีการทำสมาธิ วิธีการ ปฏิบัติสมาธิที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเรียนเชิญไป2สถานที่ ดังกล่าวมาเมื่อกี้นี้นะครับ
โน่นไปยืนต้นกระเจี๊ยบตั้งแต่ นี่ เสานี่ เอาไม่แน่นๆเลยวันนี้ ไม่มี
ครับวันนี้ทีมงานของเรานะครับทีมงานวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับ ทีมเด็กวัดนะครับได้รับมอบหมายให้มา ดำเนินการติดป้ายโฆษณารับ สมัครเรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่51นะครับปฐมนิเทศวันที่10มีนาคม2567ซึ่งมี2ห้องเรียนด้วยกันนะครับก็คือห้องเรียนวัดนิวาสถานบ้านห้องนะครับในอำเภอแม่อายแล้วก็ห้องเรียนที่2วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมบ้านห้วยน้ำเย็นนะครับ สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนก็ไปเรียนที่นั่นนะครับ ก็อยากจะให้พี่น้องชาวท่าตอนชาวอำเภอแม่อาย ได้รู้จักวิธีการทำสมาธิ ครับท่านผู้ชมครับขอประกาศประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องชาวแม่อายนะครับพี่น้องชาวท่าตอนของเราถ้าได้ยินเสียงประกาศประชาสัมพันธ์อย่างนี้แล้วหรือว่าชมคลิปนี้อยู่นะครับก็แชร์ออกไปนะครับ สถาบันพลังจิตตนุภาพนะครับ หลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่51นะครับเปิดรับสมัคร เรียนหลักสูตรครูสมาธิรุ่นที่51นะครับ เสาร์อาทิตย์ ภาคเสาร์อาทิตย์นะครับมีอยู่2ห้องเรียนนะครับห้องเรียนแรกที่วัด นิวาสถานบ้านห้องนะครับที่อำเภอแม่อายแล้วก็ห้องเรียนที่2วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมบ้านห้วยน้ำเย็นนะครับสะดวกที่ไหนไปเรียนที่นั่นนะครับ ขออนุโมทนากับท่านเจ้าของที่นะครับ ทั้ง3ที่ที่ว่ามานี้สำหรับ คลิปนี้นะครับ จุดแรกนะครับที่เราไปติดก็ที่กสิกรคาเฟ่นะครับบ้านหาดชมพู จุดที่2ท่าตอนชมจันทร์นะครับ บ้านห้วยน้ำเย็นแล้วก็จุดที่3นะครับ พาณิชย์เจริญนะครับ ของเฮียหลีนะครับ ที่ได้ อนุเคราะห์เมตตาให้ทางวัดของเรานะครับได้ติดป้ายประกาศประชาสัมพันธ์เพื่อ เปิดรับสมัคร ครูสมาธิ เรียนวิชาสมาธิตามแนวคำสอนของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโรนะครับ ฉะนั้น ถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อสอบถามหรือว่า โทรศัพท์ตามที่ขึ้นตามป้ายนี้ได้เลยนะครับ สำหรับการรับสมัครเรียนสมาธินะครับ มีอยู่2ที่นะครับก็คือ ห้องเรียนนะครับมีอยู่2ห้องเรียนก็คือห้องเรียนแรกที่ วัดนิวาสถานบ้านโฮ่งนะครับอำเภอแม่อาย ฉะนั้น ใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปเรียนที่นั่นนะครับส่วนห้องเรียนที่2วัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมบ้านห้วยน้ำเย็นนะครับ ใครใกล้ บ้านห้วยน้ำเย็นนะครับอยู่ในอาณาเขตบริเวณนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับไปเรียนที่บ้านห้วยน้ำเย็นก็ได้นะครับวัดป่าของเรานะครับ มีอยู่2วันนะครับก็คือภาคเสาร์อาทิตย์เรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ2วัน ฉะนั้นแล้ว พี่น้องท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่สนใจนะครับก็แชร์ออกไปนะครับบอกบุญกันออกไป นะครับให้พี่น้องชาวแม่อายท่าตอนของเราได้ เรียนรู้วิธีการปฏิบัติสมาธิตามแนวทางของหลวงปู่มั่นนะครับสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่คงมาแล้วก็มาที่หลวงพ่อวิริยังของเราหรือสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับก็ขออนุโมทนากับทุกท่านครับ